สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ Tangmo WOW ก็จะพาท่านผู้ชม มาปลูกเก๋งจีน สูตรเด็ดของเราวันนี้ก็คือเปลี่ยนกระถางใหม่ให้ใช้ได้กว่าเดิม แล้วก็ สูตรดินปลูกที่เราลองทดลองปลูกแล้วนะคะ ให้กิ่งอวบอ้วน เก๋งจีนแอปเปิลนี่ก็คือเราจะปลูกตามแนวนอนนะคะ อันนี้หลังจากที่เราทำคลิปเมื่อครั้งที่แล้ว ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ลงปลูกแล้วเขาก็จะมีหน่อให้เราเห็นนะคะ ช่วงระยะเวลาสั้นๆของเขาก็จะแตกหน่อให้เราเห็นได้ง่ายดายแล้วก็กิ่งของแม่จากเล็กจิ๊ดจิ๋วนะคะ ก็อวบอ้วนอย่างเห็นได้ชัด แล้วก็การแตกหน่อแตกยอดใหม่ก็เขาก็เห็นไหมคะ แตกยอดใหม่ก็ดูง่ายๆ ก็คือมีสีเขียวอ่อนๆที่ปลายนะคะ คือมีการแตกยอดได้เป็นอย่างดี วันนี้เราก็จะมาย้าย ยอดของเขาลงปลูกในกระถางใบใหม่กันนะคะ อันนี้ก็เป็นกระถางเซรามิกนะคะ มีจานรองด้วย เพื่อความสวยงามนะคะ อันนี้เราก็ซื้อมาในราคาที่ไม่แพง ไปเดินร้านขายเซรามิกนะคะ ใบหนึ่งก็ 20 บาท ก็สามารถเปลี่ยนบรรยากาศความสวยงามของต้นไม้เราได้นะคะ วัสดุอย่างแรกในการปลูกของเราก็มีหินภูเขาไฟนะคะ ดินปลูก แคคตัสทั่วๆไปนะคะ ก็คือ ส่วนผสมของเราก็คือมีทราย มีขุยมะพร้าว แล้วก็ ใบก้ามปูหมักนะคะ อันนี้ก็พีชมอส เดี๋ยวเรามาเริ่มปลูกกันเลยค่ะ อุปกรณ์ในตัวช่วยของเราในการย้ายหน่อก็คือ นี่เลยค่ะ ที่ขาดไม่ได้ในการทำการย้าย ไม่ว่าจะเป็นกระบองเพชรหรือเก๋งจีน เราก็จะใช้ตะเกียบคู่หนึ่งนะคะ ในการเป็นตัวช่วย ก่อนอื่นเราก็เตรียมกระถางเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ใส่ หินภูเขาไฟรองก้นไปเลยนะคะ รองก้นกระถางเพื่อให้แม่น้ำขังแฉะนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใส่ดินลงไป ตะเกียบมีประโยชน์ก็คือนอกจากไม่ทำให้กระถางเละเทะแล้วนะคะ แล้วก็ เป็นตัวช่วยในการเขี่ย ดินนะคะ ในกระถางของเราให้กลมกลืนแล้วก็ไม่แน่นจนเกินไปนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็โรยปุ๋ยไป ปุ๋ยละลายช้านะคะ เม็ดเหลืองๆประมาณ 10-20 เม็ดโรยลงไปเลยนะคะ หนึ่งชั้น หลังจากนั้นเราก็ดินพีชมอสนะคะ พีชมอสนี่เราใช้แค่บางๆนะคะ เพราะว่าแพง เราจะไม่ใช้เยอะ โปะหน้าดิน เพราะว่าถามว่าทำไมต้องใช้พีชมอสโปะหน้าดิน ก็คือว่าพีชมอสนี่เวลาเราเพาะกล้าเพาะต้นไม้นะคะ ทางกระบองเพชรก็จะชอบมากล่อรากอะไรต่างๆ นี่ก็ จะทำให้รากของเขาเดินเร็วนะคะ แล้วก็ที่เป็นก้อนๆเราก็บี้ให้ละเอียดอย่าให้เป็นก้อนนะคะ เพราะว่าการที่พีชมอสเป็นก้อนจะทำให้ บางครั้งรากสะดุดนะคะ เวลาไปเดินก่อนที่เราใช้เราก็ขยำให้เละ ให้กระจายให้ทั่วนะคะ แบบนี้ หลังจากนั้นเราก็ใช้ตะเกียบ นะคะทำเป็นขุยๆขุยๆแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็มาเลือกกิ่งเลยค่ะ กิ่งของเขาเราก็ดูนะคะ อันไหนมีราก อย่างต้นนี้น่าจะมีรากนะคะ นี่ เห็นไหมคะ แล้วก็ใช้ตะเกียบตะกิดเบาๆนะคะ ตวัดขึ้น บางครั้งการใช้มือก็จะทำให้ต้นไม้ของเราช้ำได้นะคะ เมื่อเราได้มาแล้วหนึ่งกิ่ง เราก็คีบ เอาไว้ด้านล่างนะคะ วันนี้เราก็จะ จิ้มสองกิ่ง ถ้าคีบไม่ออกจริงเราก็ใช้มือช่วยนะคะ บางครั้งลากลงไปใต้ล่าง นี่นะคะสองเส้น ส่วนต้นแม่ก็ไว้กระถางใบเดิมนะคะ หลังจากที่ก่อนที่เราจะลงปลูกเราก็ใส่หินภูเขาไฟไป บางๆนะคะ แบบนี้ ใส่ไปหนึ่งชั้นก่อนนะคะ ก่อนลงปลูก เสร็จแล้วเราก็คีบต้น ขึ้นมานะคะ แล้วก็เอาวางบนหิน แบบนี้ แล้วก็เอาหินทับนิดนึงนะคะ ถามว่าทำไมถึงใช้หินภูเขาไฟรองหนึ่งชั้นก่อน เพื่อที่จะเป็นตัว นี่นะคะ ดูใกล้ๆ ก็คือเหมือนต้นของเขาก็จะค้างบนหินรากของเขาก็จะจุ่มไปด้านล่าง ก็จะทำให้รากไม่ช้ำไม่หักนะคะ อันนี้คือเคล็ดลับของเราค่ะ ถ้าเราไม่รองหินก่อนหนึ่งชั้นก็จะทำให้รากของเขามีโอกาสหักค่อนข้างสูง ก็จะชะลอการเจริญเติบโตนะคะ ถ้ากิ่งไหนที่รากยาวเกินไปแล้วก็ อย่างต้นนี้ก็เราก็เอาตะเกียบจิ้ม เพื่อให้รากของเขาไปสู่ด้านล่างนะคะ แล้วก็ให้ต้นของเขาค้างแบบนี้ พอค้างปุ๊บเราก็เขี่ยหิน ไปรองบริเวณต้นเพื่อที่รากของเขาก็จะมีความชื้นสม่ำเสมอก็จะทำให้ต้นไม่เฉา เสร็จแล้วเราก็โรยหินทับอีกชั้นหนึ่ง ทับบริเวณต้นเลยนะคะ ทับไปเลยค่ะ แบบนี้ แบบนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็รดน้ำให้ชุ่ม เห็นไหมคะ พอรดน้ำหินก็จะทับต้นของเขาพอดี เรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้ก็คือการปลูกเก๋งจีนแอปเปิลนะคะ เห็นไหมคะ น้ำก็จะลงสู่ด้านล่างกระถาง อันนี้น้ำชั้นแรกเราก็เททิ้งไปนะคะ รดน้ำปุ๊บเราจะดูด้านล่างกระถาง ถ้าน้ำไหลดีก็คือการผสมดินของเราค่อนข้างดีนะคะ เก๋งจีนแอปเปิลจะไม่ชอบความชื้น แต่ก็ไม่ชอบความแห้งแล้งนะคะ ฉะนั้นวิธีการย้ายกล้าก็แบบนี้เลยค่ะ ขอบคุณท่านผู้ชมนะคะ ที่ติดตามรับฟังรับชม อย่าลืมนำวิธีของเราไปใช้นะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ